ดูเหมือนว่าการผิดหวังในการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษได้นะครับมันทำให้ทัพปืนใหญ่จะต้องเร่งเพื่อที่จะตามแมนซิตี้ให้ทันครับเพราะเขามีเป้าหมายครับว่าเขาอยากจะคว้าแชมป์นี้ให้ได้ และในตลาดซัมเมอร์นี้ครับปรากฏว่าทัพปืนใหญ่ค่อนข้างใช้คำว่าพิโรธได้เลยนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยปิดดีลคายฮาแวร์ตมาได้แล้วนั่นเท่ากับว่าตอนนี้ครับทัพปืนใหญ่เนี่ยมีอยู่ในมือแล้วแน่ๆ3ดีลที่จะเกิดขึ้นครับและ3ดีลที่ว่านี้มันเสริมแกร่งให้กับทัพปืนใหญ่ยังไงบ้างติดตามเรื่องราวทั้งหมดในเกมเองละเลงข่าวครับ ตลอดหลายปีที่ผ่านมาแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเป๊ป กัวร์ดิโอลาขึ้นมาครองความยิ่งใหญ่โดยการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกถึง 5 ครั้งในรอบ 6 ปีครับ หลายคนเริ่มจับตาว่าจะมีสโมสรไหนที่พัฒนาแล้วก็ลดช่องว่าง เพื่อที่จะยกระดับกลายมาเป็นคู่ต่อกรอันสมน้ำสมเนื้อในการแย่งแชมป์ลีกกับทัพเรือใบได้ ก่อนหน้านี้ครับลิเวอร์พูลเจอร์เก้นคล็อปนั้นทำหน้าที่ตรงนั้นได้ดีมากนะครับอันนี้คือใจนะครับไม่ได้ลำเอียงเลย <laughs> แต่ว่าสุดท้ายนะครับก็เสียสถานะทีมที่จะได้ลุ้นแชมป์ในซีซั่นที่ผ่านมา ผู้คนก็เลยให้ความสนใจไปที่รองแชมป์ของซีซั่นที่ผ่านมาอย่างอาร์เซนอลมากกว่าครับพวกเขาจะรักษาระดับการเป็นทีมลุ้นแชมป์ได้หรือไม่ หรือว่าจะดีพอแค่ลุ้นแค่ปีเดียวเท่านั้น เรื่องนี้ไม่มีทางรู้ครับว่ามันจะเป็นยังไง แต่ว่าสิ่งที่ทำได้ตอนนี้ก็คืออาร์เซนอลนั้นจำเป็นที่จะต้องเสริมทัพเพิ่มเติมเพื่อจะต่อยอดความสำเร็จนั่นเองนะครับแต่ว่าการเสริมทัพที่เราพูดไปก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับมันจะเติมเต็มอาร์เซนอลได้มากขนาดไหน ผมขออนุญาตเริ่มไปที่คนแรกครับคายฮาแวร์ตอาร์เซนอลที่ทำได้ดีมากๆในซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็มีข่าวว่าสโมสรเนี่ยกำลังจะต้องเสียผู้เล่นคนสำคัญในชุดหลักไปในตำแหน่ง3ประสานแดนกลางผู้เล่นคนสำคัญที่ทัพปืนใหญ่ต้องเสียไปคือกรานิตชาก้าครับเขาเลือกที่จะปิดฉากในการเป็นนักเตะของอาร์เซนอลทันทีหลังจากจบซีซั่นด้วยการย้ายไปเล่นในบุนเดสลีกาเยอรมันกับสโมสรไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นและได้ทำให้เหล่าเดอะกันเนอร์สหลายคนตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับสโมสรว่าถ้าสโมสรตัดสินใจปล่อยหัวใจในแดนกลางคนนี้ออกไปเนี่ยมันต้องส่งผลกระทบต่อการสร้างทีมใหม่ของมิเคลอาร์เตต้าอย่างแน่นอนแล้วใครจะมาทดแทนในตำแหน่งนี้ครับปรากฏว่าอยู่ดีๆก็มีชื่อของคายฮาแวร์ตโผล่ขึ้นมาว่าอาร์เซนอลนั้นมีความสนใจอยากจะดึงมาร่วมทัพตอนแรกหลายคนก็ไม่คิดนะครับว่าดีลนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นจริงแล้วคายฮาแวร์ตเนี่ยนะจะเป็นตัวแทนของชาก้าส่วนมากคนจะมองว่านี่เป็นการเสริมผู้เล่นในตำแหน่งแนวรุกซะมากกว่าครับนั่นเพราะว่าตลอด 3 ปีที่ผ่านมาเจ้าตัวรับใช้สโมสรเชลซีตอนนั้นเนี่ยนะครับเขาเล่นในตำแหน่งตัวรุกเป็น playmaker บ้างเป็น false nine บ้างมันก็เลยไม่ได้แปลกครับที่เหล่าเดอะกันเนอร์จะคิดว่านี่เป็นการเสริมตัวรุกครับคือเสริมมาแบบนี้มันจะไม่ไปทับตำแหน่งกาเบรียลเฆซุสใช่ไหมไม่ทับกับทอสซาหรอหรือว่าจะทับตำแหน่งกับกัปตันทีมอย่างมาร์ตินโอเดการ์ดหรือเปล่าแต่ปรากฏว่าสื่อชื่อดังอย่าง The Atlantic ครับออกมาวิเคราะห์การยืนตำแหน่งของคายฮาแวร์ตในการย้ายมาสู่อาร์เซนอลในครั้งนี้ครับว่าเจ้าตัวจะมาเล่นในรูปแบบที่แตกต่างออกไปครับ The Gunner ก็ถึงบางอ้อทันทีครับเพราะว่า The Atlantic ระบุว่ามิเคลอาร์เตต้าชื่นชอบฮาแวร์ตเป็นการส่วนตัวและมองว่าเขาควรจะเล่นตำแหน่งมิดฟิลด์หมายเลข 8 มากกว่าครับคือจะไม่ให้ฮาแวร์ตเล่นเป็น false nine นะครับถ้ามาอยู่อาร์เซนอลเนี่ยน่าจะต้องเล่นเป็นมิดฟิลด์หมายเลข 8 อาร์เตต้าชอบสไตล์การเล่นของเขาครับที่สามารถลงมาเชื่อมเกมได้ดีเป็นนักเตะที่ครองบอลนอกกรอบเขตโทษได้อย่างยอดเยี่ยมจากสถิติซีซั่นที่ผ่านมาครับเขาจ่ายบอลนอกกรอบเขตโทษได้มากถึง334 ครั้งมีผู้เล่นคนเดียวที่ทำได้ดีกว่าเขาคือเออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์ครับ 149 ครั้ง เรื่องการจ่ายบอลเจ้าตัวทำได้ดีทั้งลูก cross แล้วก็การจ่ายแบบ killer pass นะครับรวมถึงการสอดเข้าไปทำประตูในกรอบเขตโทษก็เป็นอีกจุดเด่นของเจ้าตัว ซีซั่นที่ผ่านมาครับเขาแบกเกมรุกเชลซีเอาไว้ด้วยการยิงไปทั้งหมด 9 ประตูในทุกรายการ กลายเป็นดาวซัลโวของทีม ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่คล้ายคลึงกันกับกรานิตชาก้าที่อาร์เตต้าวางรูปแบบการเล่นเอาไว้ครับโดยการปรับจากระบบ 4-3-3 มาเป็น 3-5-2 เมื่อเล่นเกมรุกครับพอเล่นเกมรุกครับชาก้าจะทะยานขึ้นสูงไปยังตำแหน่งเท่ากับโอเดกาทันที เปรียบเสมือนผู้เล่นในตำแหน่งจอมทัพ 2 คนครับและเป็นการเพิ่มผู้เล่นเกมรุกหน้ากรอบเขตโทษให้มากยิ่งขึ้น เพื่อเพิ่มมิติในการเข้าทำยิ่งไปกว่านั้นนะครับเขามีความยืดหยุ่นในการยืนตำแหน่งสามารถทดแทนตำแหน่งตัวรุกได้ทั้งหมดเลยแต่มีเพียงสิ่งเดียวที่ฮาวเวิร์ดต่างกับชาก้าก็คือการเล่นเกมรับนั่นเองครับซึ่งมันจะทำให้มีพื้นที่ว่างณจุดนี้ แต่ว่าอาร์เตต้าก็ดันวางแผนรับมือไว้เรียบร้อยแล้วเหมือนกันครับโดยการเอาอเลซานโดรซินเชนโกหรือว่าคิแรนเทียนี่เติมมาจากแบ็กซ้ายขุบเข้ามาเป็นมิดฟิลด์เพื่อเพิ่มผู้เล่นในแดนกลางและช่วยในการออกบอลรวมถึงสกัดกั้นเกมรุกสวนกลับจากคู่แข่งมากไปกว่านั้นคือการเสริมผู้เล่นตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับอย่างดีแคนไรซ์ผู้เล่นที่ขึ้นชื่อว่าเป็นหนึ่งในมิดฟิลด์ที่เล่นเกมรับได้ยอดเยี่ยมที่สุดในพรีเมียร์ลีกมันก็มีความเป็นไปได้ครับที่น่าจะสามารถอุดรอยรั่วตรงนี้ได้ก็ต้องมาดูกันนะครับว่าการเดิมพันครั้งใหญ่ของมิเคลอาร์เตต้าในการตัดสินใจเซ็นสัญญาคายฮาวเวิร์ดด้วยค่าตัว 60 ล้านปอนด์พ่วงโบนัสอีก 5 ล้านปอนด์และเซ็นสัญญายาวถึงปี 2028 เนี่ยมันจะคุ้มค่าหรือเปล่า เพราะการปรับบทบาทของฮาวเวิร์ดจากตัวรุกสู่แดนกลาง มันจะสร้างความสมดุลและสร้าง impact กับแผงแดนกลางได้มากน้อยแค่ไหน ผลงานในซีซั่นหน้าน่าจะเป็นคำตอบที่ดีมากๆครับทีนี้ไปดูปัจจัยสำคัญที่อาจจะทำให้คายฮาวเวิร์ดปังมากๆกับอาร์เซนอลครับนั่นคือดีแคนไรซ์นั่นเองดีแคนไรซ์ในวัย 24 ปีครับตอนนี้ถูกขนานนามว่าเป็นอีกหนึ่งมิดฟิลด์ตัวรับที่ดีที่สุดในลีกไปแล้วเขาโดดเด่นมากนะครับไม่ว่าจะเป็นความแม่นยำในการจ่ายบอลลูกกลางอากาศก็ยอดเยี่ยมมีการอ่านเกมที่สุดยอดมากพร้อมกับความแข็งแกร่งทางด้านร่างกายรวมถึงความขยันในการวิ่งใส่แนวรุกคู่แข่งด้วยนะครับและถ้าถามว่าคุณสมบัติของดีแคนไรซ์คืออะไรทำไมถึงเป็นที่คลั่งไคล้ของอาร์เซนอลมากมายขนาดนี้ต้องยอมรับครับว่าตลอดหลายปีที่ผ่านมาเขาทำผลงานที่ดีจริงๆครับไรซ์คือกำลังหลักของเวสต์แฮมในทีมที่ขาดไม่ได้แล้วนะครับแต่ยังสวมปลอกแขนกัปตันทีมด้วยนะฮะนอกจากนี้เนี่ยเจ้าตัวก็เป็นแดนกลางตัวหลักของทีมชาติอังกฤษไปแล้วซึ่งไรซ์เองเนี่ยนะครับสามารถทำหน้าที่ในแดนกลางได้ดีทั้งบู๊และบุญครับเขาพร้อมเข้าปะทะคู่แข่งอย่างไม่เกรงกลัวในขณะเดียวกันเขาก็เป็นตัวครองบอลที่ดีครับและช่วยให้ขุนค้อนได้เปรียบในแดนกลางหลายต่อหลายครั้งและถ้าวัดกับคนอื่นๆในตำแหน่งเดียวกันครับไรซ์ถือว่ามีผลงานยอดเยี่ยมเป็นลำดับต้นๆของลีกด้วยคุณสมบัติเหล่านี้ถือว่าครบถ้วนสุดๆครับนอกจากการเล่นเกมรับที่เป็นหน้าที่หลักแล้วมันมีอีกหนึ่งสิ่งที่จู่ๆก็โดดเด่นขึ้นมานั่นคือการเล่นเกมรุกครับหลังจากที่ตัวเองเนี่ยนะครับได้รับอิสระในการพาบอลขึ้นหน้ามากขึ้นโดยเฉพาะการทำเกมการครองบอลและการลากบอลจากแดนกลางเพื่อขึ้นมาจบสกอร์ในแดนคู่แข่งกลายเป็นว่าไรซ์ดูมีพิษสงมากกว่าเดิมครับนี่คือสถิติที่น่าเหลือเชื่อของไรซ์ครับจากตำแหน่งมิดฟิลด์เมื่อซีซั่นที่ผ่านมาคือเขามีส่วนร่วมกับเกมรุกมากถึง 138 ครั้งซึ่งมากกว่าเพื่อนร่วมทีมขุนค้อนทุกคนเลยนะครับและเขาเป็นรองเพียงแค่โรดี้ของแมนซิตี้เพียงรายเดียวเท่านั้น นอกจากนั้นครับยังซัดไป 4 ประตูกับ 2 แอสซิสต์ในแง่ของเกมรับครับเข้าขั้นสุดยอดบล็อกลูกยิง 15 ครั้ง สกัดบอลสำเร็จ 63 ครั้ง แท็กเกิลเอาชนะคู่แข่ง 79 ครั้ง เคลียร์บอล 55 ครั้ง และชนะการดวลลูกกลางอากาศไปมากถึง 37 ครั้ง สถิติการออกบอลก็ยอดเยี่ยมครับไรซ์ออกบอลแม่นยำ 88% นะครับ ระยะกลางนี่คือโดดเด่นมากนะครับ 93.2% key pass 1 ครั้งต่อเกมครับ cross บอลสำเร็จ 44 ครั้งสร้างโอกาสครั้งสำคัญให้ทีมถึง 3 ครั้ง ด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่เรากล่าวมาครับสามารถตอบคำถามได้ชัดเจนแล้วว่านี่จะเป็นอาวุธหนักให้กับทัพปืนใหญ่ได้แน่นอนในซีซั่นหน้า แล้วเขาจะกลายเป็นกำลังหลักในแดนกลางระยะยาวให้กับอาร์เตต้าหลังจากที่มีข่าวว่าโทมัสปาเต้อาจเลือกไม่อยู่กับทีมในอนาคตครับต้องมารอดูกันนะครับว่าค่าตัวที่อาร์เซนอลต้องเสียไปมากถึง 100 ล้านปอนด์บวกออปชั่นเพิ่มเติมอีก 5 ล้านเนี่ยมันจะตอบแทนทัพปืนใหญ่ได้มากแค่ไหนผมว่าตอนนี้แฟนๆปืนน่าจะตื่นเต้นมากแล้วใช่ไหมครับแต่มีเรื่องที่ตื่นเต้นเพิ่มเติมอีกครับเพราะว่าคนสุดท้ายก็ถือเป็นตำแหน่งที่ควรจะต้องเสริมเหมือนกันครับช่วงท้ายถ้าใครจำกันได้พอวิลเลียมซาลิบาเจ็บไปเนี่ยนะครับอาร์เซนอลก็เริ่มเป๋เริ่มแกว่งครับเพราะว่าตัวสำรองที่ขึ้นมาแทนที่เนี่ยมันไม่สามารถทดแทนความสามารถของเขาได้ก็เลยทำให้อาร์เตต้าครับตัดสินใจที่จะซื้อกองหลังเข้ามาเพิ่มและกองหลังคนนั้นคือคิวเลนทิมเบอร์ครับการขาดเซนเตอร์คนสำคัญอย่างวิลเลียมซาลิบาในช่วงท้ายซีซั่นชัดเจนครับผลงาน 11 นัดเสียประตูไม่ต่ำกว่านัดละ 2 ประตูครับแพ้ไป 3 นัดเสมออีก 3 นัดเก็บ clean sheet ได้แค่ 2 นัดมันส่งผลมากในเรื่องของเกมรับครับแล้วมันก็ส่งผลถึงเกมรุกด้วยเพราะว่าอาร์เซนอลเนี่ยใช้วิธีการบิวอัพจากแดนหลังสู่แดนบนเพราะฉะนั้นการขาดเซนเตอร์แบ็กที่มีทักษะฟุตบอลที่ดีสามารถตัดเกมและเล่นลูกกลางอากาศได้รวมถึงมี skill เอาตัวรอดในพื้นที่แคบแล้วก็ออกบอลด้วยเท้าได้ดีเนี่ยมันกระทบต่อวิธีการเล่นของอาร์เซนอลแบบเต็มๆสิ่งที่อาร์เตต้าต้องทำนะครับณเวลานั้นพอขาดซาลิบาไปคือใช้ร็อบโฮลดิ้งซึ่งมันไม่ได้ตอบโจทย์ที่สุดนะครับโอเคถึงแม้ว่าโฮลดิ้งมันจะเล่นเกมรับไม่ได้แย่ขนาดนั้นแต่ว่าการออกบอลของเขาส่วนใหญ่ไม่ได้สร้าง Impact อะไรเลยให้กับทีมครับแล้วก็อาจเป็นส่วนหนึ่งด้วยซ้ำที่ทำอาร์เซนอลพลาดแชมป์ในปีที่ผ่านมาหรือว่าในรายอื่นๆอย่างยาคุบคิวิออร์เนี่ยก็ยังไม่สามารถสร้างความเชื่อมั่นให้กับอาร์เตต้าได้ครับเพราะว่าแค่ลงเล่นยังเล่นลงเล่นน้อยมากๆเลยทำให้จบซีซั่นครับอาร์เซนอลก็ต้องหา backup ในตำแหน่งนี้และหวยก็ไปออกที่ทิมเบอร์ทิมเบอร์อายุ 22 นะครับแต่คุณสมบัติของเขาเนี่ยสร้างประโยชน์ให้กับอาร์เตต้าได้แน่ๆครับโดยเฉพาะแนวทางที่เน้นย้ำในเรื่องของการครองบอลและการออกบอลอย่างแม่นยำครับเพราะว่าทิมเบอร์มีสไตล์การเล่นแบบกองหลังยุคใหม่ครับเขามีความเร็วมีความแข็งแกร่งในการเข้าปะทะครองบอลได้ดี แล้วมีทักษะในการจ่ายบอลที่ยอดเยี่ยมซึ่งสิ่งนี้สำคัญที่สุดสำหรับอาร์เตต้าครับมาไปวันนั้นนะครับทิมเบอร์เล่นได้ทั้งเซนเตอร์แบ็กและแบ็กขวารวมถึงมิดฟิลด์ตัวรับด้วย คือสามารถลงสนามทดแทนมากาเยสหรือว่าซาลิบาก็ได้ หรือว่าจะไปเล่นแทนเบนไวท์ก็ได้ หรือว่าอาจจะต้องแทนปาเต้บ้างบางวันก็ได้เหมือนกันซีซั่นที่ผ่านมาทิมเบอร์ลงสนามให้อาแจ็กซ์ไปทั้งหมด 47 นัดยิงไป 2 กับแอสซิสต์อีก 2 นะครับเปอร์เซ็นต์การผ่านบอลสำเร็จสูงถึง 91.7%จ่ายบอลยาวเฉลี่ย 2 ครั้งต่อเกมครับเคลียร์บอลเฉลี่ย 2 ครั้งต่อเกมแท็กเกิลเฉลี่ย 1.4 ครั้งต่อเกม และดวลเอาชนะคู่แข่งเฉลี่ย 3.9 ครั้งต่อเกมสถานการณ์ปัจจุบันทุกอย่างใกล้เคียงมากกับคำว่า Official นะครับมีการปิดดีลไปแล้วในราคา 45 ล้านยูโรบวก add-on อีก 5 ล้านยูโรตัวนักเตะเข้ารับการตรวจร่างกายจนผ่านไปแล้วเรียบร้อยครับคาดว่าการเปิดตัวจะเกิดขึ้นภายในสัปดาห์นี้ผมไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่าตอนคลิป on มันจะเปิดตัวกันหรือยังนะครับย้อนกลับไปดูกันหน่อยครับการเป็นแชมป์4ฤดูกาลหลังสุดของซิตี้ในปี 2019 2021 2022 และ 2023 ครับซิตี้ไม่ได้เริ่มต้นด้วยการเป็นจ่าฝูงนะครับแต่เมื่อผ่านครึ่งทางมาได้เนี่ยซิตี้เขากลับมาอยู่ในตำแหน่งจ่าฝูงอีกครั้งหลังจากนั้นก็ครองตำแหน่งนี้ยาวๆจนจบซีซั่นแล้วก็ไม่เคยพลาดแชมป์ให้ใครมันเหมือนเป็นนักวิ่งทางไกลมืออาชีพที่รู้ว่าระยะทางไหนควรจะวิ่งยังไงครับความเร็วควรจะเท่านี้ถึงจุดไหนและควรจะเพิ่ม speed ให้กับตัวเองหรือว่าควรเลือกนักวิ่งแบบไหนให้เข้ากับการวิ่งทางไกลนี่บ่งบอกถึงการวางแผนระยะยาวที่ดีและประสบการณ์ที่มีมากกว่าทีมอื่นๆครับทำไมผมต้องพูดถึงแมนซิตี้ครับเพราะว่าอาร์เซนอลเป็นทีมที่ต้องดูตัวอย่างแมนซิตี้เอาไว้ครับอาร์เซนอลมีปัญหาในการยืนระยะในลีกอยู่เสมอนะครับอย่างซีซั่น 2021-2022 เนี่ยปืนใหญ่ที่ฟอร์มดีมากๆตลอด 30 นัดอยู่ top 4 แน่ๆเอาง่ายติด top 4 แน่ๆท้ายที่สุดสะดุด 3 นัดติดต่อกันแล้วก็พลาดในการติด top 4 ปีที่ผ่านมาก็เหมือนกันครับยึดตำแหน่งจ่าฝูงมาได้ตลอดเกือบทั้งซีซั่นแต่ตกม้าตายช่วงโค้งสุดท้ายเพราะว่า squad depth หรือว่าขุมกำลังของเขาเนี่ยมันไม่เพียงพอที่จะ rotation และทดแทนกันได้ทุกตำแหน่งนั่นเองนะครับพอเสียผู้เล่นคนสำคัญจากอาการบาดเจ็บไปก็ส่งผลกระทบต่อการแข่งขันและก็พลาดแชมป์ในที่สุดนี่จึงเป็นจุดสำคัญมากๆนะครับต่อการวางแผนระยะยาวถ้าคุณวางแผนได้ดีพอคุณก็สามารถพาตัวเองไปสู่การเป็นแชมป์ได้ครับสรุปแล้วเนี่ยนะครับในแง่ของดีลเนี่ยฮาแวร์ตปิดดีลไปแล้วครับส่วนทิมเบอร์กับไรซ์คือกรณีที่ใกล้เคียงกับการประกาศ Official และต้องยอมรับว่า 3 รายชื่อที่กล่าวมานี่เป็นการเสริมทัพที่สมน้ำสมเนื้อและน่าจะเกิดประโยชน์กับทัพปืนใหญ่มากแน่ๆแถมพวกเขาน่าจะดีพอที่ช่วยทัพปืนใหญ่ลดช่องว่างระหว่างอาร์เซนอลกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้อย่างไรก็ดีครับแมนซิตี้เองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจพวกเขายังคงเดินหน้าล่านักเตะใหม่อย่างต่อเนื่องครับเพราะต้องการยกระดับทีมหนีจากคู่แข่งไปเรื่อยๆเรื่องนี้พูดว่าตลาดซัมเมอร์นี้เนี่ยสำคัญมากครับแล้วมาดูกันครับว่าพรีเมียร์ลีกเปิดซีซั่นอาร์เซนอลและทีมอื่นๆจะเสริมความแข็งแกร่งแล้วขึ้นไปต่อกรกับทัพเรือใบสีฟ้าได้ใกล้เคียงแค่ไหนอีกไม่นานได้รู้แน่นอนครับรู้สึกยังไงกับคลิปนี้บ้างครับถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รู้สึกยังไงกับ3ดีลของอาร์เซนอลการลงทุนที่ต้องบอกว่าจอชโคเอนเก้ทำได้ดีมากครับอยู่ๆก็ฟาดเงินรัวๆเลยอาจจะเป็นเพราะว่าผลงานที่ดีก็ได้ครับก็อยากจะต่อยอดความสำเร็จเพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามานะครับอย่าลืมนะฮะคอมเมนต์อย่างสุภาพและอย่าลืมให้เกียรติกันด้วยวันนี้เกมเองไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ